สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้งวาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อคำถามที่ว่าทำไมชาวตะวันตกนั้นถึงชอบมาประเทศไทยมากกว่าประเทศเวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่า ซึ่งคำถามนี้เองครับก็ได้มีชาวต่างชาติไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์อย่าง quora.com ครับและก็มีชาวต่างชาตินั้นมาคอมเมนต์และก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้หลายท่านเลยทีเดียว ซึ่งประเทศไทย เวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่าครับ ถือได้ว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่มีความคล้ายคลึงกันนั่นก็คือทำเลที่ตั้งที่ตั้งอยู่ในภาคพื้นทวีปเช่นเดียวกันครับ จะมีก็แต่ประเทศลาวที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลโดยตรงครับ ต้องผ่านประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันเคยเดินทางไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายครั้ง ขาดก็แต่ประเทศเวียดนามที่ฉันยังไม่เคยไป และฉันก็มักจะเลือกเดินทางไปยังกรุงเทพของประเทศไทย ซึ่งมีเหตุผลหลายประการที่ฉันเลือกมาที่นี่ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของระบบการจัดการด้านการท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยม แล้วที่นี่ฉันสามารถหาซื้อสิ่งของที่ฉันลืมพกติดตัวไปด้วยได้ทุกอย่าง และจากกรุงเทพเอง ฉันก็สามารถเดินทางไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญ ตั๋วเครื่องบินที่นี่มีราคาถูก และมีสถานที่พักผ่อนหลังการเดินทางที่ยาวนานมากมายที่กรุงเทพ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ จากหลายๆประเทศที่ได้มีการกล่าวถึงนั้น ประเทศไทยดูเหมือนว่าจะสามารถผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างตะวันออกและตะวันตกได้ดีที่สุด และประเทศไทยนั้นก็มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร ผู้คน สถาปัตยกรรม ตลาด การใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม และประเทศไทยก็ยังมีสิ่งต่างๆที่ชาวตะวันตกต้องการ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขนส่งมวลชนที่สะดวกสบาย โรงแรมและร้านอาหารนานาชาติ ห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งบาร์บนชั้นดาดฟ้า แม้ว่าปัจจุบันนี้ประเทศเวียดนามจะมีความเป็นสากลมากขึ้นใกล้เคียงกับประเทศไทย แต่ประเทศอื่นๆที่ได้กล่าวถึงนั้นก็ยังมีความไม่พร้อมในเรื่องนี้ แต่ประเทศเหล่านี้ก็มีเสน่ห์ของตัวเองที่สามารถมอบประสบการณ์ที่ดีให้แก่นักท่องเที่ยวได้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันเพิ่งตรวจสอบราคาสำหรับการเดินทางจากบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย ไปยังประเทศในคำถามที่ได้กล่าวถึงบน Skyscanner และผลลัพธ์ของราคาที่ถูกที่สุดที่ได้ก็คือ ประเทศไทยอยู่ที่ 491 ยูโร ประเทศเวียดนาม 578 ยูโร ประเทศลาวไม่มีผลลัพธ์ ประเทศกัมพูชา 710 ยูโร และประเทศพม่า 1,004 ยูโร ซึ่งฉันมองว่าราคาในการเดินทางมายังประเทศเหล่านี้ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการตัดสินใจ ซึ่งประเทศไทยนั้นมีราคาถูกที่สุดในการเดินทาง และประเทศไทยก็มีการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวที่สูง ทำให้ราคาและค่าใช้จ่ายในประเทศไทยจึงมีราคาถูกลง ในความคิดเห็นของฉัน ปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือ ภาพของประเทศนั้นๆในมุมมองของชาวต่างชาติ เช่น เมื่อพูดถึงประเทศเวียดนามก็มักจะนึกถึงสงครามเวียดนาม ส่วนพม่าก็มักจะนึกถึงความไม่สงบในประเทศของพวกเขา แต่เมื่อพูดถึงประเทศไทย ชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะนึกถึงชายหาดและทะเลที่สวยงาม ซึ่งเวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่า จะต้องมีการประชาสัมพันธ์และนำเสนอเรื่องราวรวมถึงสถานที่ต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวให้มากกว่าประเทศไทย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศมากขึ้น ซึ่งฉันเองนั้นก็มีแพลนที่จะไปเที่ยวยังประเทศเหล่านี้ทุกประเทศ แต่ฉันจะเริ่มต้นที่ประเทศไทยเป็นจุดแรก คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ แต่ละประเทศที่ได้กล่าวมาในข้างต้น ยกเว้นประเทศไทย ต่างก็เป็นประเทศที่เคยผ่านช่วงเวลาแห่งการเกิดสงครามและความไม่สงบในประเทศ ที่ทำให้ประเทศนั้นขาดการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยว เมื่อเปรียบเทียบกันกับประเทศไทย ที่ไม่เคยมีสงครามเกิดขึ้นนับตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 20 จนถึงปัจจุบัน ทำให้ประเทศไทยนั้นมีช่วงเวลาที่สามารถพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว และในภูมิภาคนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเป็นมหาอำนาจในเรื่องของการท่องเที่ยวในปัจจุบัน หรือจนกว่าที่เวียดนาม ลาว กัมพูชาและพม่าจะสามารถพัฒนามาได้ทัดเทียมกัน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ นั่นก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับการพัฒนามาหลายสิบปี และเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว ฉันได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เวียดนาม และก่อนหน้านี้ก็เคยไปที่ประเทศลาวและกัมพูชา ในความคิดเห็นของฉัน ฉันคิดว่าตอนนี้ประเทศเวียดนามกำลังพัฒนาได้ใกล้เคียงกับประเทศไทย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ในช่วงสงครามเวียดนาม ทหารที่ร่วมรบนั้นได้รับอนุญาตให้ใช้เวลาในการพักผ่อน 5 วัน ได้ในประเทศที่ได้รับการอนุมัติเท่านั้น และประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านั้น ซึ่งหาดพัทยาเดิมทีนั้นเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงมาก่อน แต่ที่นั่นได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางหลักของทหารชาวตะวันตกในการพักผ่อน ทำให้เริ่มมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในด้านการท่องเที่ยว รวมถึงมีกิจกรรมและสิ่งอำนวยความสะดวกในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ การที่ประเทศไทยเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกนั้น มีเหตุผลอยู่ด้วยกันหลายประการ แต่ก็มีเหตุผลที่สำคัญประการหนึ่งนั่นก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในกลุ่มนี้ ที่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าประเทศ โดยไม่ต้องขอวีซ่าเป็นเวลา1เดือน ในขณะที่ประเทศเวียดนามนั้นกำลังอยู่ในช่วงทดลองสำหรับบางประเทศโดยสามารถให้เข้าประเทศเวียดนามได้ โดยไม่ต้องขอวีซ่าเป็นเวลา2สัปดาห์ แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย มีพัฒนาการมากกว่าประเทศอื่นๆ และมีบริการต่างๆที่ชาวต่างชาติสามารถเข้าถึงได้ในประเทศไทย ซึ่งฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับชาวตะวันตก เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึง ส่วนในเรื่องราคาและค่าใช้จ่ายในประเทศไทย ฉันมองว่าไม่ได้มีราคาถูกกว่าประเทศอื่นๆมากนัก สถานที่ท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตและกระบี่บางแห่งนั้นมีราคาสูงกว่าที่กรุงเทพ ซึ่งนั่นมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทการท่องเที่ยวที่คุณต้องการ ฉันยังไม่เคยไปเที่ยวยังประเทศอื่นๆ แต่ฉันคิดว่าประเทศเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจในด้านการท่องเที่ยวมากนัก และยังขาดทักษะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อคำถามที่ว่า ทำไมชาวตะวันตกถึงชอบมาประเทศไทยมากกว่าเวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่า ที่วันนี้เราได้แปลและก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นต่อคำถามนี้อย่างไร สามารถคอมเมนต์และก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ ปุ่มติดตาม ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ